สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเช็คเลยซ้ำกลุ่มอดได้สิทธิ์รับเงินเยียวยาเราชนะ สามพันห้าร้อย บาทนาน สอง เดือนวันที่ สิบสอง มกราคมนายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินบรรเทาทุกข์ สามพันห้าร้อย บาทนาน สอง เดือนจากมาตรการเราชนะจะแตกต่างจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันซึ่งคลังมั่นใจว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนแน่นอนเพราะเป็นการคิดจากฐานข้อมูลประชากรทั้งประเทศ หกสิบหก ล้านคนและมาคัดกรองออกจนเหลือกลุ่มที่ต้องช่วยเหลือจริงๆไม่ใช่เป็นการเปิดลงทะเบียนว่าใครได้รับผลกระทบซึ่งวิธีนั้นส่งผลให้มีจำนวนผู้ที่ต้องการเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้กลุ่มที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการดูแลอยู่แล้วประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มข้าราชการกว่า สาม ล้านคนพนักงานและลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ สอง กลุ่มที่อยู่ในฐานระบบกองทุนประกันตามมาตรา สามสิบสาม อีก สิบเอ็ด ล้านคน สาม กลุ่มผู้มีรายได้สูงซึ่งคลังจะมีเกณฑ์มาวัดว่ารายได้เท่าใดจึงจะไม่ได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทโดยพิจารณาบัญชีเงินฝากรายได้เข้าออกเดือนต่อเดือนฐานข้อมูลผู้เสียเงินภาษีเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ